ช่วงน้ำเพื่อชีวิต ประปาเพื่อประชาชน
สวัสดีครับ น้ำประปาที่ใสสะอาดคุณภาพดีสามารถดื่มได้อย่างปลอดภัย ก็ด้วยกระบวนการผลิตน้ำที่การประปานครหลวงใส่ใจในทุกขั้นตอนการผลิตเลยนะครับ วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับเทคนิควิธีการต่างๆ ที่การประปานครหลวงนำมาใช้ เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นของคนเมืองนะครับ
เพราะต้องการให้ผู้ใช้น้ำได้ใช้น้ำประปาที่ใสสะอาดได้มาตรฐาน การประปานครหลวงจึงใส่ใจในการยกระดับคุณภาพการผลิตน้ำประปาให้มีความทันสมัย ตอบสนองให้ทันกับยุคที่เทคโนโลยีต่างๆ มีการพัฒนาก้าวหน้าทำให้น้ำประปาไม่เพียงแต่จะสามารถดื่มได้ตามเกณฑ์ขององค์การอนามัยโลกเท่านั้น แต่ยังยกระดับคุณภาพไปสู่น้ำประปาน่าดื่มอีกด้วย
ปัจจุบันเนี่ยน้ำประปาที่ผลิตโดยการประปานครหลวง นอกจากจะผ่านมาตรฐานขององค์การอนามัยโลกแล้ว ก็ยังผ่านมาตรฐานของ HACCP ด้วยนะครับ แล้วหลังจากนี้ไปแล้วครับ เราจะมุ่งมั่นพัฒนาต่อไปอย่างไรครับ
ทางการประปานครหลวงนะครับก็มีแผนที่จะพัฒนายกระดับคุณภาพน้ำประปา จากน้ำประปาดื่มได้ในปัจจุบันนะครับเป็นน้ำประปาน่าดื่มในอนาคต โดยจะนำเอาเทคโนโลยีการผลิตน้ำชั้นสูง เช่นการใช้โอโซนและถ่านกัมมันต์นะครับจะมีประสิทธิภาพนะครับในการกำจัดสีกำจัดกลิ่น แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคได้ดีกว่าคลอรีนนับพันเท่า
การดำเนินชีวิตของเรานั้นต้องใช้ทรัพยากรน้ำเป็นปัจจัยหลักนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนควรใช้น้ำอย่างมีสติ อย่าเปิดน้ำทิ้งไว้โดยเปล่าประโยชน์นะครับ และร่วมใจการประหยัดน้ำกันด้วยครับ เพราะว่าทรัพยากรน้ำมีวันหมด ใช้ทุกหยดอย่างรู้คุณค่าครับ
สนับสนุนโดยการประปานครหลวง ประปาเพื่อประชาชน